สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามนะ อ่ะเช้าวันหวยออกเรามาชมหมากล้อมใหญ่กันหน่อยนะครับผม เทียบให้ดูสักสองงวดเข้าปังปังกันละไหมนะฮะ เอาหมากล้อมใหญ่กับมิสเตอร์วายใส่กันนะ จับเลขรหัสมิสเตอร์วาย นะครับผม อ่ะเอาหมากล้อมใหญ่ก่อนนะครับ ก็ทำให้ชมกันไปแล้วครับ ไม่ให้เสียเวลา อ่ะเรามาดูหมากล้อมใหญ่นะสิบหกธันวาหกห้านะฮะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหกสี่ คำนวณออกงวดวันที่หนึ่งนะฮะเลขออกแปดศูนย์ห้ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะหมากล้อมใหญ่ เขียนก็ใช้หลักเก้านี่แหละครับนี่นี่ หลักหน่วยนี่แหละเขียนลงมาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะฮะ อ่าเลขออกนี่ชุดนี้จะเป็นห้องบนนะ ชุดนี้ห้องล่าง อ่ามันเข้าเรียงกันเลยนะ เก้าศูนย์หลักสิบเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่อันนี้จะเป็นเลข หลักสิบนะฮะ มันมาเข้าที่ศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์ห้า หลักร้อยมาอยู่ในวงในนะห้าหกเจ็ดแปดอาจจะต้องมาหนึ่งตัว กินสองตัวเลยงวดนี้ ศูนย์ห้าแปด เห็นไหม ล่างบนเข้าด้วยกันนะฮะ แปดศูนย์ห้า ล่างศูนย์แปดนะมาเข้าตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมากล้อมนะสังเกตว่าเป็นอย่างนี้อ้าวงวด ต่อมานะงวดนี้ แปดศูนย์ห้าศูนย์แปดสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดล่างนะ คำนวณงวดวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกห้านะ ถ้ามันออกก็อยู่แถวนี้แหละห้าหกสองหนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์นี่แหละ อืมถ้าเลขมานะเราจะจับกันลองดู จะอยู่แถวนี้นะ หลักสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อยู่แถวนี้หลักสิบนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เอาเก้าศูนย์ ถ้าเก้ามาหลักสิบนะเอาอยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้า สิบมาหลักหน่วยก็มาหลักสิบหกนะฮะเอาตรงนี้เลยนะฮะ เราก็จะได้ชุดบน ที่หกหนึ่ง เก้าสี่ ถ้ามันออกใส่ด้วยกันนะฮะ หนึ่งเก้าสี่ สี่หกหนึ่ง ถ้าหนึ่งไม่มาสองมาแทนได้ไหมสองเก้าสี่ได้นะครับผม ถ้าหกหนึ่ง สี่ไม่มาหกหนึ่ง สามหกหนึ่งสี่หกหนึ่งนี่ได้นะ ถ้าสองเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ไม่มา เอาที่ ห้าศูนย์เก้าสี่ได้นะฮะ สวยเหมือนกัน นี่ คิดว่าจะอยู่แถวนี้แหละ นะครับผม อ่าสำหรับชุดล่างนะฮะส่วนส่วนมากเราจะได้เลขเฉียงเฉียงกันอย่างนี้นะฮะ ล่างล่างล่างเราลงมาวางล่างกันนะฮะ ชุดนี้ชุดบนนะ ถ้าวางล่างกันนะ หกแปด หกสอง หกศูนย์ อ่าประมาณนี้นะเลขล่างหกเก้าได้ไหม มีแต่เจ็ดเก้าตัวเดียวนะห้าเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าวางเฉียงนะฮะแปดศูนย์อีกตัวหนึ่งแปดศูนย์ แปดสี่ หกศูนย์แปดศูนย์นี่ได้นะชุดล่าง อ่ะไปหลายตัวห้าตัวพอ นะบนสอง ล่าง ห้า อ่ะประมาณนี้แหละครับในชุดหมากล้อมใหญ่นะ งวดที่แล้วมันออกอย่างนี้นะถ้าถ้าถ้าไม่ออกมาอย่างนี้นะมันก็จะมาอยู่ข้างล่างได้ฮะชุดบน เก้าหกนี่ ออกตรงๆนี่ แปดหกศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้า ก็จะมาอยู่ที่นี่ได้นะฮะ ไปเดี๋ยวนี้ มาเขียนยังไงนี่ ในฝั่งชุดล่างนะฮะ สำหรับตัวผมก็ชอบแถวๆนี้แหละฮะ อืมเก้าหนึ่งเก้าสี่ไปทำนองนั้นแหละ นะครับอันนี้ชุดหมากล้อมใหญ่นะฮะ อีกตัวหนึ่ง อ่าในชุดมิสไวนะฮะ วางอย่างนี้จับไม่ได้นะแต่ถ้าวางอย่างนี้จับได้ เรียกกอดคอกันมานะ ศูนย์มาใส่ห้ากับแปดเห็นไหมสามศูนย์กับสาม เจ็ดกับศูนย์ วิ่งมาใส่ห้ากับแปด งวดนี้หกกับเก้าสามกับหกถ้าหกมานะหกจะวิ่งมาใส่หนึ่งกับสี่ เก้าก็ใส่หนึ่งกับสี่นะเป็นหกหนึ่งหกสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่ นะหนึ่งหกสี่หนึ่งเก้าสี่สี่หกหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง หกเก้าสี่สามหกหนึ่งสี่หกหนึ่งก็เหมือนกันกับ แผ่นที่แล้วเลยนะ หกเก้าหกหนึ่งหกเก้าสี่นะฮะ หกเก้าสี่สองเก้าสี่หกเก้าหนึ่งหรือหนึ่งหกเก้าก็ยังได้ หนึ่งหกสี่ก็ยังสวยนะ จะไม่หนีไปจากนี้นะ อ่าสมมติว่าวางท่าใหม่นะ ถ้าวางท่าใหม่เลขงวดนี้เหมือนกันเลยนะเก้าสอง เก้าหกหนึ่งสี่นะ ให้ระวังเลขจะไปที่ หกหนึ่ง เก้าสี่นะ หกสองเก้าสองไปอย่างนั้นนะ อ่ะ ถ้าวางเหมือนกันนะห้าแปดสองห้าเจ็ดศูนย์ อันนี้จะไปงวดต่อไปนะฮะห้าแปดสองห้าเจ็ดศูนย์ วิ่งที่ห้าแล้วกันนะ งวดต่อไป งวดโน้นนะ สามสิบทอคอนะ อืมแต่ถ้าวางอย่างนี้ ก็ คงไม่เกิน ทำนองนี้แหละเลขอะตำรานี้แหละนะครับผม อันนี้มิสเตอร์ไวนะอันนี้เดินจาก เลข หลักหน่วยเลยนะจากเก้าหลักหน่วยจากห้าหลักหน่วยนะฮะ อ่ะ เอฟ ซี ก็ ชมไปแล้วก็ไปฝึก เขียนดูนะฮะ บางทีอาจจะได้ตัวปังปัง นะเม็ดเดียว แต่ปู่เยี่ยมเขียนให้หลายเม็ดนี่ก็ใครชอบเม็ดไหนก็เลือกเอานะฮะ ใครชอบหกเป็นหลักก็เอาไปทำนองหกเก้าหกหนึ่ง นะฮะ หกสี่ไปทำนองนั้นแหละ อ้าวอำลาพาจากครับในคลิปนี้ นะให้สองชุดเปรียบเทียบกันดูนะครับผม ชุดหมากล้อมใหญ่กับมิสเตอร์วาย ใส่กัน นี่นะชุดไอ หมากล้อมใหญ่นะครับผม อ้าวอำลาพาจากครับ เอาง่ายๆเอาง่ายๆไปแล้วไปแล้วลาแล้วลาแล้ว